สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มาแก้ไขพัดลมไฟเข้าแต่ไม่หมุน ใบพัดฝืดครับ ก่อนแกะหรือถอดควรถอดปลั๊กไฟเพื่อความปลอดภัยนะครับ ลองเอามือหมุนดูปรากฏว่าฝืดมากครับ นี่คือต้นเหตุ หลังจากนั้นจับหงายขึ้นแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องรถยนต์ครับ จะทนกว่าน้ำมันจักร หยอดทั้งข้างบนและข้างล่างครับ หยอดไปเอามือหมุนไปครับดึงขึ้นดึงลงหมุนซ้ายหมุนขวา หยอดไปหมุนไปจนคล่องมือแหละครับถึงจะใช้ได้ หยอดข้างล่าง ตรงเสื้อบูทครับตรงนี้เขาเรียกเสื้อบูท หยอดเข้าไปครับ แล้วก็คว่ำหน้าลงแบบนี้ แล้วก็หยอดที่เสื้อบูทอีกเหมือนเดิมครับ หยอดเสร็จหมุนไปหมุนมาให้คล่องมือครับ ถ้าคล่องมือแล้วก็ใช้ได้ครับ ทำแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยจนหมุนคล่องมือแหละครับถึงจะใช้ได้ เมื่อคล่องมือแล้วเราก็เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ดูครับ หมุนเลยครับทีนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับแม่บ้านก็น่าจะทำได้ครับ ถ้าพัดลมอาการแบบนี้ไม่ต้องทิ้งครับ ซ่อมได้เองเราก็ทำได้ครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไว้ดีที่สุดครับ อันไหนประหยัดได้เราก็ ควรประหยัดครับ ของก็แพงน้ำมันก็แพงครับ สิ่งไหนเราทำเองได้ จัดไปเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบ ถ้ามีข้อสงสัยคอมเมนต์มาได้ครับ หรือถ้าว่ามีประโยชน์ช่วยแชร์กันไปครับ สวัสดีครับ